ยังไงบ้าง วิธีจับกบนะเพื่อนๆนะกบดุอย่างนี้จับยังไงห้ามเอามือเข้าข้างหน้าแบบนี้เด็ดขาด เห็นไหม ต้องเข้าจากด้านหลังนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเอ็กโซติกกันด้วยนะครับผมนี่วันนี้อยู่กับน้องยิ้มนะครับโอ้ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหวัดยังไม่หายนะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูกันว่าเนี่ยน้องยิ้มทั้ง4ตัวเนี่ยนะใครจะกรี๊ดดังกว่ากันเอ้ย โอ้ ถ้าผมไอหรือว่าจามต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะ <laughs> โอ้แต่ว่าตัวนี้ดูดุดันมากเลยนะเพื่อนๆดูดิ โอ้ย ยังนะครับยัง เดี๋ยวมาดูตัวที่สงบเสงี่ยมก่อนนะ มาดู2ตัวนี้ก่อน ปึ๊บ เป็นยังไงบ้างชีวิตโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม นิ่งจังเลยวะ เจ้าตาสองสีนะดูดีๆนะตัวนี้ นิ่งมาก นิ่งมากแล้วก็ ยังไงอ่ะไม่ขู่ไม่ดุนะตัวนี้นะ ถือว่าผ่านใช้ได้ อีกตัวเฮ้ยลูกพี่เหมือนตุ๊กแกเลยตัวนี้ <laughs> เฮ้ยเริ่มอยู่เอาอยู่นะ เอาอยู่นะ พองพอง พองอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แต่ไม่ลองนะเพื่อนพองนิดเดียวนะ ตัวนี้ผ่าน ถือว่า2ตัวนี้ใจดีอยู่นะไม่กัดไม่เห่า อันนี้กบหรือหมาวะต้องเห่าด้วย <laughs> โอ้ ดูสองหนุ่มนี้นะครับผมไอ้ โอ้โห อ้าปากพร้อมกันเลยเฮ้ยปึ๊บฟึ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 บ โอ้โอ้โห เอาตัวไหนก่อนเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยอุ้ยอุ้ย โห โอ้โหแข็งแรงมากตัวนี้ เฮ้ย แรงเยอะมากเลยเพื่อน โอ้ยนี่ อยากรู้ไหมถ้าโดนเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง อุ้ยอยากรู้ไหมเพื่อนๆถ้าโดนเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง สามารถสมัครมาได้นะ <laughs> ผมรับตัวทดลอง1คน อุ้ย ผมก็ไม่กล้าให้มันกัดเหมือนกันนะ ดูฟันดูฟันดูฟัน วิธีจับกบนะเพื่อนๆนะกบดุอย่างนี้จับยังไงห้ามเอามือเข้าข้างหน้าแบบนี้เด็ดขาด เห็นไหม ต้องเข้าจากด้านหลังนะอุ้ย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  เกือบต้องเข้าจากด้านหลังแบบนี้ โอ้มัวแต่พูดไม่ได้ดูเมื่อกี้ ใจเย็น มีไหมถ้ากบกลัวเนี่ยจะถอยหลังใช่ไหมอันนี้เดินเข้าหาเว้ยอุ้ยมันร้องแล้วมันก็เดินเข้าหาเว้ย โอ้โหไม่เจ็บคอบ้างเหรอลูกพี่ ใจเย็นใจเย็นก่อน พักก่อนพักก่อนพักก่อนเด้อเดี๋ยวไปดูอีกตัวเดี๋ยวไปดูอีกตัว เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ก็แหมตัวนี้อุ่นเครื่องไว้รอเลยนะตัวเนี้ย เฮ้ย เป็นยังไงบ้างโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยโดนปากแต่ว่าไม่โดนกัดนะเมื่อกี้นะ ฮะ เป็นไงบ้าง ตุ้ยใจเย็น เราเนี่ยหัดใจเย็นบ้างชีวิตจะได้ใช้ ชีวิตเรามันจะได้ง่ายขึ้น <laughs> โอ้โห ดูมันเกร็งนะเพื่อน ทั้งแขนทั้งขานะ มันเบ่งกล้ามนะ ว่าไงนะ แต่ตัวนี้ไม่ลองนะยังไม่เห็นร้องนะ แต่ว่าก็เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าแข็งแรงนะกบพวกนี้ตอนมันแบบ โอ้โห ไหนกลับมาดูลูกพี่อีกทีดิ ร้องดีจังเลยเราเนี่ย นะ ทำไมร้องดีจังเลยเนี่ย ฮะ ฮะ อุ้ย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  ใจเย็นๆเรารีบไปไหนเนี่ยเอ้ย เนี่ยดูนะกระบะของแต่ละตัวนี่ขาวใสเลย แต่ของลูกพี่แกเนี่ยดูดิ ขัดได้ไม่เยอะนะเอาน้ำออกแล้วผมขัดขัดขัดให้ปุ๊บพี่แกกระโดดมาสวบเลยนะ ก็เลย สะอาดอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าตัวอื่น <laughs> แต่เราทำความสะอาด2 วันครั้งนะครับผม โอ้โหกว่าจะหมดก๊อกนะ ลูกพี่นะกว่าจะหมดก๊อก ป่ะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาน้องกบนะมาอาบน้ำทำความสะอาดแล้วก็ ตากแดดอุ่นๆนิดนึงนะเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า น้องกบเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่กรี๊ดเก่งเนาะทั้งหมด4ตัวด้วยกันนี่ <laughs> ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายน้องยิ้ม <laughs>